และคลิปนี้คือคู่มือฉบับสมบูรณ์สำหรับคนที่ต้องการจะทำการเทรด ไม่ว่าจะสินทรัพย์ใดๆบนโลกใน Time Frame 5 นาที ในคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟังทั้งหมดว่าในการเทรดสินทรัพย์อย่าง 5 นาที ผมมีกลยุทธ์ในการเทรดอย่างไร วางแผนอย่างไร วาง MM อย่างไร กำหนด RR อย่างไร พร้อมทั้งผมยังมีผลของการ back test ที่ผม back test เป็นชั่วโมงชั่วโมง เอามาบอกทุกคนอีกด้วย รวมถึงบอกข้อเสียข้อดี จุดแข็งจุดอ่อน เพื่อที่ทุกคนจะได้นำมันไปปรับเป็นกลยุทธ์ของตัวเอง หรือนำมันไปต่อยอดในการเทรดศาสตร์ใด ๆ ก็ได้ครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการต่อยอดและพัฒนามาจากเนื้อหาในคลิปนี้ ที่ได้รับการตอบรับ ซึ่งได้เพื่อนๆชาว community ORC Crypto เขียนสคริปต์ให้ใหม่ครับ และทำให้ indicator ตัวนี้พัฒนาขึ้นรวมถึงระบบเทรด ซึ่งวันนี้ผมมีโค้ด indicator ที่รวมกันแล้วมาแจกด้วยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ช่อง ORC Crypto มี community ใน Discord ด้วย มีสมาชิกในกลุ่มกว่าหมื่นคน มีห้องอัปเดตความรู้ข่าวสารในโลกการเงินทุกวันเช้าเย็น มี trade setup ใบ้หวยส่งให้ทุกวัน และช่องพูดคุยอื่นๆที่สมาชิกทุกคนใช้เพื่อสื่อสารกันระหว่างทุกคนกับผม กดเข้ากลุ่มได้เลยเข้าฟรี 100% ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนี้แล้วพบกันใน Discord นะครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto อีกครั้งหนึ่ง ในคลิปนี้ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปบอกอะไรผมขอบอกก่อนว่ากราฟที่ replay อยู่ตรงนี้เนี่ย หลายคนอาจจะบอกพี่ครับทำไมหน้าตากราฟมันวุ่นวายแบบนี้ ผมไม่ได้ให้ทุกคนนำไปใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการตั้งค่าปิดตัวที่ไม่ใช้ออกไป แล้วตัวไหนที่ใช้บ้างเนี่ยกราฟเราจะดู clean มากๆเลย แล้วก็จะทำให้การเทรดใน time frame 5 นาทีวันนี้เป็นอะไรที่สนุกมากๆครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกระแสตอบรับอย่างดีนะครับ กับระบบเทรดที่ผมได้ลงคลิปไปในช่องซึ่งก็คือคลิปนี้ครับ และคลิปนี้ก็มีชาว community ORC Crypto ครับที่อยู่ใน Discord ใจดี direct มาหาผมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ดูระบบคลิปที่แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนไปดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากย้อนดูคลิปนี้เลยเนี่ยก็ได้ครับ ต้องบอกว่าในระบบนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายฟรี มันค่อนข้างที่จะกวนใจนิดนึงแหละครับ เพราะว่าเราจะต้องใส่ indicator หลายตัวอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยประมาณ 3-4 ตัวครับ แต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งใน community ของ ORC Crypto ใน Discord ครับ ซึ่งใจดีเขียนสคริปต์เพื่อรวม indicator ให้เราครับ จากเดิมที่เราต้อง add indicator หลาย ๆ ตัวตอนนี้สามารถรวมเป็นตัวเดียว แล้วคลิกใช้งานแบบครั้งเดียวได้เลย จนได้มาเป็น indicator ตัวนี้ ซึ่งนี่ก็คือโค้ดที่คุณโทรมาสเตอร์เขียนให้เราครับ และผมจะนำมาแจกทุกคนที่ดูคลิปนี้ และก็สอนวิธีการใช้งานมันด้วยครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับเพื่อนของเราที่นำมาแบ่งปันครับ อยากให้ทุกคนแสดงออกอาจจะเป็นการกดไลค์หรือว่าการคอมเมนต์ว่าขอบคุณหน่อยก็ได้ครับ เพื่อที่เพื่อนคนนี้เข้ามาอ่านแล้วเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจในการรวม indicator ตัวต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งในการที่จะดูคลิปนี้แล้วทำตามนะครับ ทุกคนต้องไปเอาโค้ดมาก่อน ซึ่งผมทิ้งโค้ดไว้ให้ใน Discord ครับ กดเข้า Discord มาคลิกที่คำว่าโค้ดครับ จะเจอโค้ดที่ผมโพสต์ไว้ให้ณตรงนี้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้วคลิกที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ทุกคนจะได้เป็นไฟล์ .txt นะครับ ก็คืออยู่ใน Notepad แล้วก็ก๊อปทุกสิ่งทุกอย่างไว้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสอนว่าเราจะเอาโค้ดนี้มาใช้อย่างไรต่อไปครับ เพราะว่าระบบเทรดใน Time Frame 5 นาทีวันนี้เราจะใช้โค้ดจากตรงนั้นครับ เพื่อมาสร้างระบบเทรดให้เราครับ และผมก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยจากคลิปนั้นเพื่อทำให้ระบบมันดีขึ้น ซึ่งมีอัตรา win rate ที่สูงถึง 60% จากการ backtest ทั้งหมดด้วย RR 1.5 กับ win rate 60% ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่แย่เลย แล้วเทรดในระยะยาวอย่างไรก็กำไรแน่นอนครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนเปิดโปรแกรม tradingview ขึ้นมาก่อนครับ ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม tradingview คลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สมัครฟรีใช้ได้ฟรี แล้วก็จะได้หน้านี้เหมือนกันกับผม หลังจากเปิดมาแล้วเลือกสินทรัพย์ที่เราต้องการได้เลยครับ ใช้ได้ทุกสินทรัพย์นะครับ ซึ่งเลือก time frame ไปที่ 5 นาทีก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราเอาเมาส์มาคลิกที่คำว่า Pi Editor เห็นไหมครับ คลิกขึ้นมา 1 ครั้งครับ ทุกคนจะเจอหน้าต่างแบบนี้เด้งขึ้นมาครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่คำว่า Open ครับ แล้วเลือกที่คำว่า New Indicator ครับ ทุกคนก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าของใครที่กดมานะครับ แล้วมันมีอะไรที่ยุ่งเหยิงเนี่ย ถ้ากด Open แล้วคลิกคำว่า New Indicator เนี่ยล่างขวาแล้วนะครับ มันก็จะได้หน้าตา clean clean แบบนี้ครับ หลังจากนั้นครับให้ทุกคนไปก๊อปโค้ดที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับนำมันมาวางลงใน Pi Editor ครับ ผมกด Ctrl A ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด Delete ไปเลย หลังจากนั้นผมกด Ctrl V ครับ ผมก็จะได้โค้ดออกมาแบบนี้เป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะทำการกดที่คำว่า add to chart นะครับ ซึ่งก่อนที่จะกด add to chart ทุกคนสามารถมาคลิกตรงนี้ได้ครับ ฝั่งซ้ายเพื่อทำการเซฟ แล้วก็ตั้งชื่อสคริปต์ครับ script name ตรงนี้มันก็จะกลายไปเป็น indicator ที่เรานำไว้ใช้เองนั่นแหละ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งชื่อมันได้เลย ในที่นี้ผมจะไม่ตั้งนะครับ ผมก็กดเซฟไปแบบนี้ครับ หลังจากนั้นมันจะทำการ compile ครับ และให้เรากดที่คำว่า add to chart ครับ พอ add to chart อีกครั้งหนึ่งนะครับ indicator จะ compile จนเสร็จ แล้วเราทำการพับหน้าต่างทิ้งไปเลยครับ เราก็จะได้หน้าตา indicator ออกมาเป็นแบบนี้แล้วครับ ทีนี้วิธีการเล่นในระบบนี้นะครับ มันมีหลาย ๆ อย่างใน indicator ที่เอาไว้ดูได้แต่เวลาการเทรดเราไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ ผมก็จะทำการปิดไปครับ ให้ทุกคนคลิกที่คำว่าตั้งค่าหรือดับเบิลคลิกที่ indicator ได้เลยครับ หลังจากนั้นคลิกที่คำว่า input นะครับ หลังจากคลิก input เราจะเอา internal structure ออกไปครับ เราจะเอา internal order blocks ออกไปครับ equal high equal low เราจะเอาออกไปครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่คำว่า style ครับ เราจะเอาตัว bar color ออกครับ Hammer Candle เอาออกครับ EMA 8 EMA 13 21 55 Plot 1 plot 2 ครับ จริงๆ เจ้าตัว plot เนี่ยเอาไว้ได้นะครับ มันสร้างมาจาก ATR นะครับ ซึ่งระบบที่แล้วเนี่ยผมใช้ ATR ในการตั้ง stop loss แต่ว่าในวันนี้เราลองมาปรับกันดูครับ ลองเปลี่ยนวิธีการตั้ง stop loss ดู แต่ที่เพื่อนเขียนมาเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากใช้เจ้าตัว ATR ในการตั้ง stop loss ไว้ที่เส้นสีขาวทุกครั้งที่เปิดออเดอร์ก็ย่อมทำได้เช่นกันครับ แต่ในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้ง stop loss อีกแบบหนึ่งนะครับ เราไม่ใช้เราติ๊กออกไปเลยครับ tables นะครับติ๊กออกไปเลยอ๋อผมลืม EMA 21 นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราทำการคลิกโอเคไปแบบนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะได้หน้าตา indicator ออกมาเป็นประมาณนี้แล้วนะครับ มันก็จะดูclean clean แบบนี้เลย มีสัญลักษณ์ buy มีสัญลักษณ์ sell นะครับ BOS Change of Character นะครับ โอเค Market Shift เราเห็น BOS เราเห็นนะครับ สัญญาณการเล่น sell สัญญาณการเล่น buy เราเห็นนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ indicator ที่สามารถนำไปใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้ว indicator ที่ผมบอกนี้มันจะนำไปใช้อย่างไร เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้งานรวมถึงการตั้ง RR การทำ MM แล้วก็การเทรดไปยาวๆ รวมถึงผลของการ backtest ของผมด้วย เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ ก่อนที่จะไปกันผมขอแวะให้เวลากับสปอนเซอร์ของเราสักครู่เดียวครับ แค่แป๊บเดียวเท่านั้น ใครที่มองหากระดานเทรดนะครับที่สามารถเทรดได้แทบทุกอย่าง เทรดคริปโตเป็นหลัก เทรดทองคำเป็นหลัก เทรด Forex เป็นหลัก ผมอยากแนะนำให้มาใช้กระดานอย่าง Bing𝕏 ครับ เป็นกระดานที่สามารถเทรดคริปโตเคอเรนซีเทรด Forex เทรดดัชนี เทรดสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำน้ำมันดิบหรือว่า silver นะครับ ดัชนีของแต่ละประเทศก็เทรดได้ Forex ก็เทรดได้แทบทุกคู่ครับ รวมถึงคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเทรดได้แทบทุกคู่อยู่แล้วนะครับ การย้ายมาเทรดกระดานนี้ค่าธรรมเนียมถูกมากฝากถอนไว มีทีมงานดูแลตลอด 24 ชั่วโมงใน Discord ครับ สามารถพิมพ์คุยสอบถามกับคนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปอีเมลสอบถามทีม support อะไรครับ มีปัญหาตรงไหนแค่คลิกเข้ามาใน Discord พิมพ์จะมีทีมงานคอยดูแลอยู่ตลอดครับ และผมก็ใช้กระดานนี้เทรดอยู่ตลอด สามารถทำ Copy Trade ได้ทำบอทได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ก็จะเป็นบ้านหลังเดียวกับช่อง ORC Crypto ครับ และถ้ามีกิจกรรมอะไรนะครับที่ช่อง ORC Crypto จัด ผมก็จะให้สมาชิกของ Bing𝕏 ที่สมัครผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเข้าร่วมก่อนเสมอนะครับ ดังนั้นสิทธิประโยชน์ยังรออยู่อีกมากมายครับ ยังไงใครที่จะสนใจเทรดก็คลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ยังไงผมก็ขอฝาก Bing𝕏 ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูวิธีการเทรดกันครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าผมจะไม่ขอลง detail เยอะนะครับ เพราะว่าในคลิปนั้นที่ผมอธิบายทั้งหมดเนี่ย ผมอธิบายไปแล้ว แต่ในวันนี้จะมีการมาปรับนิดหน่อยเพื่อให้ระบบเนี่ยมันเสถียรขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำการเทรดได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการเล่นเราลองมาดูกันครับ ตอนนี้เรามี indicator นะครับ อย่างตัว SMC นะครับ ซึ่งเราจะใช้เจ้า indicator ตัวนี้นะครับ เพื่อรอในการ shift ของ Market แล้วก็การ Break of Structure นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าใครอยากรู้ละเอียดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ย้อนไปดูคลิปนั้นก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อยอดจากคลิปที่แล้วเนาะ แน่นอนว่าเงื่อนไขที่1นะครับ เราต้องรอให้เกิดการ change of character ก่อนนะครับ ตอนนี้มีการ CHoCH market ถูก shift มาเป็นขาขึ้นนะครับ แต่เรายังเทรดไม่ได้ฮะ เราจะต้องรอสัญญาณการเกิด BOS ของ Market ก่อน โอเค เราจะเห็นว่าณจุดตรงนี้ครับเกิดสัญญาณ BOS ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับหลังจากเกิด BOS แล้วครับสิ่งที่เรามองหาต่อไปเราจะ look back ไปดูครับว่ามันเกิดสัญญาณ Signal Buy หรือไม่ ตอนนี้เกิด Signal Buy ที่บริเวณนี้ขึ้นมาโอเคแสดงว่า BOS ตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ได้ครับ ทีนี้วิธีการก็คือว่าให้เราทำการ Limit Order ครับณบริเวณนี้ โดยปกตินะครับการเกิด BOS เนี่ยหลังจากที่เกิดแล้ว เราจะยังไม่รู้หรอกครับว่าการเกิด BOS ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น BOS จริงไหม จนกระทั่งนะครับแท่งเทียนเนี่ยเกิดการปิดตัวครับ เมื่อเราทำการ Limit Order ที่บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการตั้ง Stop Loss กัน โดยการตั้ง stop loss ของเรานะครับ เราจะใช้ fair value gap เข้ามาช่วยครับ ให้ทุกคนคลิกที่คำว่า indicator แล้วพิมพ์คำว่า FVG ครับ คลิก fair value gap ของ Luxogo นะครับ โดยเราจะเจอ fair value gap อยู่บริเวณนี้เลย หลังจากนั้นคำถามคือว่าแล้ว fair value gap ไหนล่ะครับพี่ที่สามารถใช้ได้ เราจะใช้ประโยชน์จากตัว premium แล้วก็ discount zone ครับ ให้เราทำการกาง Fibo ออกมาในที่นี้ผม set Fibo ของผมเนี่ยเป็น premium แล้วก็ discount zone เรียบร้อยโดยการตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้น fair value gap ที่ผมมองหาและเชื่อถือได้ครับ มันจะต้องอยู่ต่ำกว่าโซน 50% ซึ่งก็เป็น FVG ตัวนี้นะครับ และผมก็จะตั้ง take profit target ให้อยู่ที่ 1.5 ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นออเดอร์ของผมเนี่ยมันยังไม่ได้ถูก fill นะครับ ผมก็จะปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ จนกระทั่งออเดอร์ของผมเนี่ยผมได้ออเดอร์มาแล้วนะครับ เมื่อผมปล่อยให้กราฟมัน run ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาดูกันว่าไม้นี้เราจะ TP หรือเปล่า ผลก็คือว่าเราสามารถที่จะทำกำไรได้แล้วครับ ในส่วนของตัว Fibo นะครับที่เป็น Premium Discount Zone เนี่ยผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้ว่าตรงเนี้ยที่ผมกำหนดผมตั้งค่ายังไงแล้ว Premium Discount คืออะไร ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมสอนทั้งหมดเลย ดูคลิปนี้จบคุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Fair Value Gap เต็มๆนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ถ้าดูจบแล้วเอามาใช้กับคลิปนี้ได้แน่นอน แต่ถ้าใครเข้าใจอยู่แล้วเนี่ยข้ามไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับ หลังจากเทรดไม้นี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะปล่อยให้กราฟของเราเนี่ยมัน run ไปครับ ดูว่ากราฟเนี่ยมันจะ run ออกมาแบบไหนต่อนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกครับ ถ้าถามตรงๆก็คือเรายังตอบไม่ได้นะครับ ว่าเราจะเทรดหน้าไหน รอจนกว่าจะเกิด BOS อีกครั้งหนึ่งหรือว่าการ shift ของตลาดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ตอนนี้เราเจอแล้วครับว่าเกิด Market Shift นะครับ ตอนนี้เรารออย่างเดียวครับ เรารอการเกิด BOS ของขาลงอีกครั้งหนึ่งครับ เราถึงจะทำการเทรดได้ โอเคครับ ตรงจุดนี้ก็เกิดการ change of character อีกแล้ว แสดงว่าขาลงที่เราคิดเมื่อกี้มันไม่ใช่ขาลงจริงๆ มันก็ shift กลับมาเป็นขาขึ้นอีกแล้ว ทุกคนจำได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่า market มัน shift ไป shift มาแบบเนี้ย ตอนนี้ market กำลังอยู่ในช่วงอะไรครับ แน่นอนว่าช่วง sideway นะครับ การ change of character ทุกครั้งไม่ได้หมายความว่า market จะ shift เนาะ โอเค เรารอไปครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับผมขอรีกราฟมาอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ ก่อนที่เจ้าราคาเนี่ยจะเกิด BOS นะครับ ประมาณนี้ โอเค จุดตรงนี้นะครับ เกิดการ change of character แล้วใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่รู้หรอกครับว่าขาลงเนี่ยจะไปต่อไหม เราก็ต้องรอให้กราฟมัน run ไปครับ จนกระทั่งนะครับ เกิดการ BOS ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ หลังจากเกิด BOS ครับ เราจะทำการ limit order ครับ ตรงบริเวณที่เกิด BOS ก็แบบนี้เลยครับ แล้ว stop loss ล่ะ เราจะเอาไว้ตรงไหน เราจะเอาไว้ที่เหนือ fair value gap ครับ ถ้าเกิดเป็นขา buy นะครับ อย่างที่บอกว่าไม้นี้เราเอาไว้ใต้ fair value gap ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขา sell เราจะต้องเอาไว้เหนือ fair value gap คำถามคือว่าแล้ว fair value gap ไหนครับพี่ fair value gap ที่เรามองหาต้องอยู่ในโซน discount ครับ ถ้าเกิดเรากางแบบนี้ก็คือต้องเหนือ 50%ขึ้นไป ดังนั้น fair value gap ที่ผมมองหาก็คือ FVG ตัวนี้ครับที่จะสามารถเชื่อถือได้ และก็ตั้ง RR ให้อยู่ที่ประมาณสัก 1.5 ครับ ก็กะกะเอา เพราะเราทำการ back test เนาะ และก็ปล่อยให้กราฟของเรามัน run ไปครับ ก็จะเห็นว่าออเดอร์นี่ขึ้นมาเกี่ยวเรียบร้อยนะครับ และผลก็ปรากฏว่าเราชนะการเทรดในครั้งนี้ครับหลังจากนั้นเหมือนเดิมครับ เราก็รอให้กราฟมัน run ต่อไป เพื่อหาการเทรดไม้ต่อไปอีกครับ โอเคนะครับ เกิดการ break of structure อีกแล้วนะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนี้ครับ แต่โดยปกติเนี่ยหลังจากเกิดผมจะให้ทุกคน look back ไปดูสัญญาณ sell ใช่ไหมครับ แต่ว่าในที่นี้ครับสัญญาณ sell เนี่ยเกิดที่ตัวแท่งของเขาเลย ซึ่งเรายังไม่ได้เข้าที่แท่งนี้อยู่แล้ว เราจะ limit order ไว้ณบริเวณนี้ครับ ดังนั้นสัญญาณตรงนี้ถือว่าเป็น valid signal ครับ เรากางตัว premium discount zone ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหนือ 50 คือตัวไหนครับ ผมก็จะบอกว่า fair value gap ตัวนี้ครับ ที่เชื่อถือได้ กางออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็ตั้ง RR ให้อยู่ที่ 1.5 ครับ ก็กะกะเอาเนาะประมาณนี้ ปล่อยให้กราฟ run ไปครับ ก็จะเห็นว่าออเดอร์ขึ้นมาเกี่ยวแล้วเราก็ TP ไปเลยไม้นี้นะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเหมือนเดิมครับ ปล่อยให้กราฟมัน run ต่อไปครับ เราเจอ BOS อีกแล้วครับ สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นนะครับ ว่าในการใช้งานจริงๆเนี่ย เราจะใช้งานมันแบบไหนนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับทำการ limit order บริเวณนี้ทำไมเราถึงสามารถใช้สัญญาณนี้ได้ เพราะว่าสัญญาณ sell จากตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นหลังจาก change of character ดังนั้นสัญญาณ sell ตรงนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เหมือนเดิมครับ กางตัว premium discount ออกมาครับ Fair Value Gap ไหนล่ะที่เราจะเชื่อถือเกิน 50 ขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ จะเป็น FVG นี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะ safe จะเลื่อนไปนี่เลยก็ได้ แต่ผมมองว่ามันสูงไปครับ บางครั้งแล้วเราอาจจะทำกำไรไม่ได้นะครับ ถ้าเกิด stop loss ของเราอยู่สูงเกินไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ โอเค ทุกคนจะเห็นนะครับว่าเราสามารถทำกำไรจากการเทรดในไม้นี้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับ ปล่อยให้กราฟ run ต่อไปอีกครั้งครับ โอเค จังหวะนี้นะครับ เกิดการ change of character แล้ว ก็คือ market เกิดการ shift แล้วครับ ทีนี้เราจะเล่นในขา sell ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เราจะต้องมองหาการเล่นในขา buy ถ้าหากมีโอกาสนึกออกไหมครับ โอเค เกิดการ change of character อีกครั้ง แสดงว่า market เนี่ย shift ไป shift มานะครับ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เทรดอะไรไม่ได้เลย รออย่างเดียวครับ wait and see ครับ โอเค market เกิดการ shift อีกครั้งครับ ตรงจุดนี้ครับเกิด BOS ขึ้นมาครับคำถามของผมคือว่าเราสามารถที่จะทำการเข้าและ Limit Order ที่ BOS จุดนี้ได้หรือไม่ครับคำตอบคือไม่ได้ครับทำไมถึงไม่ได้ล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองย้อนไปเนี่ยสัญลักษณ์ buy นะครับมันเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิด change of character ด้วยซ้ำมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าสัญญาณ buy ตรงนี้เกิดขึ้นในขณะที่ตลาดเนี่ย change of character มาแล้วว่าจะเป็นขาลง ดังนั้นตรงนี้คือ invalid ครับ จุดตรงนี้เราทำการเทรดไม่ได้ เราเข้าไม่ได้ครับ เราก็แค่รอสัญญาณต่อไปครับ ว่าจะเกิดสัญญาณการเทรดอีกหรือไม่ครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถึงแม้ทุกคนจะเห็นว่าพี่ครับ แต่ถ้าเข้ามันกำไรนะ เราเล่นตามระบบครับ เราจะต้องมีวิธีการเข้า criteria ที่ชัดเจน ซึ่งจะต้องทำให้ได้ตลอด ไม่ว่าจะยังไง เราห้ามที่จะเล่นนอกกฎหรือว่านอกเกม เพราะนั่นจะหมายถึงการเอาอารมณ์ของตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องครับ แล้วสุดท้ายเราก็จะเป็นผู้แพ้เอง ดังนั้นกฎที่เราวางไว้ว่าเราจะเทรดแบบไหน มันจะต้องเป็นแบบนั้นเป๊ะๆไปตลอดนั่นเองครับ โอเค เกิดการ change of character แล้ว ดังนั้นผมมองในทิศทางขาลงแล้วครับ ต่อจากนี้ โอเค และในที่สุดนะครับ ก็เกิดการ BOS ครับ ผมทำการ limit order เนาะ แต่ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่า order เนี่ยมันมาเกี่ยวนะครับ เหมือนเดิมครับ ตั้ง premium discount ครับ วิธีการกาง premium discount ให้เรากางจากจุดต่ำสุดที่เราเจอไปหาจุด swing high ล่าสุดนะครับ เราทำการยก stop loss ของเราขึ้นไปครับ ให้เหนือโซน 50 นะครับ หลังจากนั้นครับ ตั้ง RR ให้ได้อยู่ที่ 1.5 ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกกะกะเอานะครับ และก็ปล่อยให้กราฟของเรามัน run ไปครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะทำกำไรได้อีกครั้งหนึ่งจากตลาดอีกแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างของการทดสอบในการเล่นในระบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลการ backtest ของผมเป็นยังไง และถ้าเกิดเราจับมันมารวมโดยการทำ MM แล้วเนี่ย ผลที่ออกมาจะเป็นยังไง เราลองมาดูกันครับ และนี่ก็คือผลการ backtest ของผมนะครับ ผ่านคู่เหรียญอย่าง XRP จับคู่กับ USDT ในการเทรดฟิวเจอร์ใน Time Frame อย่าง 5 นาทีนะครับ ผมขอปิด indicator ไปก่อนนะครับ เพื่อที่มันจะได้ดูง่ายเนาะ จะเห็นว่านี่ก็คือสุดกราฟเท่าที่ 5 นาทีจะย้อนได้แล้วนะครับ ในช่วงการเทรดเนี่ยจะต้องมีการเทรดชนะเทรดแพ้สลับกันไป บางทีก็แพ้รัวๆนะครับ เป็นช่วงที่เราดอดาวเนาะ บางทีก็ชนะรัวๆเหมือนกันนะครับ แต่ผลประกอบการในการเทรดในระบบนี้ win rate อยู่ที่ 60% ด้วย RR 1.5 ครับ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ออเดอร์ของเราก็กำลัง run อยู่ running in profit นะครับ ซึ่งผมก็เข้าตามระบบที่บอกทุกอย่างเลย อันนี้คือกราฟ real time นะครับ ลองกดเข้าไปดูใน time frame อย่าง 1 นาทีได้ครับ เราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยก็ยัง run อยู่นะครับใน time frame 1 นาที แต่ว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญเล็กนะครับ ไม่เหมือน BTC เนาะที่มันจะวิ่ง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 ตลอดนะครับ ดังนั้น XRP ใน time frame 5 นาที ผมก็มองว่าทำการเทรดได้ครับ ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ย เมื่อเรานำมันไปใส่กับ MM แล้วเนี่ย เรามีผลประกอบการเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือโปรแกรมที่ผมนำมาใช้แล้วก็นำมาคิด MM ทุกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมแจกฟรีแล้วก็สอนใช้แล้วด้วย อยากให้ทุกคนได้ไปเรียนรู้กันที่คลิปนี้ครับ เพราะว่าการใช้โปรแกรมนี้ให้เป็นเนี่ย จะทำให้ทุกคนรู้กำไรขาดทุนตั้งแต่ยังไม่เทรดครับ เมื่อเราประเมินได้แบบนั้น เราก็จะรู้ว่าเราควรที่จะนำระบบนี้ไปเล่นหรือไม่ครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องเซตนะครับ ในส่วนของเงินทุนเนี่ย ในที่นี้จะใส่เป็นหน่วยอะไรก็ได้นะครับ หน่วยบาทหรือว่าหน่วยดอลลาร์ก็ได้ ในที่นี้นะครับผมใช้ดอลลาร์เนาะ ผมก็จะใส่ไปเลยว่าอ่ะเงินทุนผมอยู่ที่ 2,000 ดอลลาร์นะครับ Risk off rule นะครับ อย่างที่บอกว่ามือใหม่ห้ามเกิน 3%มือเก๋าไม่ให้เกิน 5%แต่โดยปกติพอร์ตผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณ 3%หรือ 5%ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงครับ ซึ่งในระบบนี้เท่าที่ผม backtest เนี่ยน้อยมากครับ ที่จะแพ้ติดกันรัวๆเกิน 10 ครั้ง ดังนั้น ROR ผมตั้งอยู่ที่ 5%ครับ TP จากกราฟแล้วก็ SL จากกราฟ ตรงนี้เราใส่อะไรก็ได้ครับ โดย point ก็คือเราต้องใส่เพื่อให้ได้ RR เท่ากับในระบบเราก็คือ 1.5 ดังนั้นผมจะใส่ว่า TP จากกราฟเป็น 1.5 แล้วก็ stop loss เป็น 1 แล้วกันครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วให้เรามาเช็คครับว่า RR เนี่ยถูกต้องไหมแบบที่เราเทรดนะครับ ก็คือ 1.5 เท่ากัน Margin Position เนี่ยผมจะเปิด position นะครับอยู่ที่ประมาณ position ละ 250 ดอลลาร์นะครับ ผมก็ใส่ไปเลย 250 ดอลลาร์ทำไมผมถึงเปิดได้ เพราะว่าเราเซต SL อยู่แล้วนะครับ ความหมายก็คือว่าการขาดทุนในแต่ละครั้งของเราจะขาดทุนที่ 100 ดอลลาร์ ถ้าได้กำไรเราจะได้ 150 จากทุน 2,000 นะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า leverage เนี่ยเปิดคูณอยู่ที่ 40 ครับ แล้วก็ต้องเซต TP 60%แล้วก็ SL 40%ทุกครั้งในการเทรดนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะเอา win rate กับตัว loss มาใส่ ซึ่งโดยปกติเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรา back test แล้วเราได้ win rate เท่าไหร่ ในที่นี้ผม back test มาเรียบร้อยครับ ผมได้ win rate ในระบบเมื่อกี้ที่ผมนั่ง back test อยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงอยู่ที่ 60%ผมใส่เลยครับ 60 loss 40 เราจะเห็นว่าถ้าเราเทรดในระบบเมื่อสักครู่นี้ไปครบ 100 ครั้งนะครับ เราจะได้เงินมาที่ 9,000 ดอลลาร์ เราจะขาดทุนอยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์ แล้วก็ได้กำไรผลสรุปหักลบกลบหนี้กันเรียบร้อยอยู่ที่ 5,000 ดอลลาร์ครับ แต่ว่าตัวเลขตรงนี้ยังไม่ได้ถูกหักค่าธรรมเนียมครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ดอลลาร์ครับ เพราะว่า position เราใหญ่เนาะ และถ้าเกิดเราเทรด100 ครั้งเนี่ย เราก็ต้องหักไปอีก 400 ดอลลาร์ครับ ไม่ว่าคุณจะเทรดกระดานไหน คุณก็จะโดนค่าธรรมเนียมประมาณนี้ครับ ดังนั้นยอดตรงนี้จริงๆเนี่ยก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ 4,600 ดอลลาร์ครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเทรดด้วยระบบนี้ด้วยทุน 2,000 นะครับ สุดท้ายแล้วเราจะเหลือเงินหรือว่ากำไรออกมาอยู่ที่ 165,600 บาทครับไม่รวมกับต้นทุนของเรา นี่ก็คือวิธีการคิดว่าระบบนี้ที่นำไปเล่นนั้นจะกำไรหรือขาดทุนนั่นเองครับ เราสามารถจะใช้ตัว MM ที่ผมแจกฟรีนะครับ สามารถมาคิดได้แบบนี้เลยสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆ คนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สัญญาว่าถ้ามีเวลาจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ